เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม
ได้
นะครับไม่ได้เจอกันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับสำหรับการทำคลิปวิดีโอในวันนี้ ก็หลังอีกไม่นานนะครับอีเวนต์ต่อไปที่จะเข้าในเซิร์ฟหลักก็คือ อีเวนต์ของ Exia นะครับเป็น Exusiai Alter นั่นแหละนะ ซึ่งมันไวมากเลย <laughs> รู้ตัวอีกทีคืออีเวนต์เข้าแล้วนะผมก็เดี๋ยวมันจะมาในช่วงวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ ตอนเที่ยงคืนใครรอเปิดน้องก็ สามารถไปรอ ช่วงเที่ยงคืนของวันนั้นได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้องนะครับ ก่อนเข้าเซิร์ฟจริงนะครับ โอเค เริ่มต้นแรกเลยนะครับ Exusiai the new covenant นะครับ เป็นตัวละคร 6 ดาวสาย Jix นะครับ Jix สาย Jix ก็ ปกตินะครับก็จะเป็นตัวที่เน้น buff และก็ ตัวมันเองจะลดเลือดตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ระวังด้วยเวลาจะเอาไปใช้กันนะ โอเคนะครับ talent แรกก็คือ น้องเซียเนี่ยจะรีเลือด 6%ทุกครั้งนะครับ ที่มีโอเปอเรเตอร์ใช้กระสุนนะครับ ทำ damage นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของแผนที่ก็ตามนะครับ ขอแค่ตัวละครนั้นใช้กระสุน รวมถึงตัวน้องเองด้วยนะ ก็จะทำการรีเลือด 6%นะครับ และก็ขณะที่ ทำการยิงนะครับ อันนี้เป็น ตอนที่น้องยิงนะครับ ก็จะมีโอกาส 25%ที่จะ ทิ้งระเบิดนะครับ ทำ damage 150%พลังโจมตีของน้องนะครับ ในระยะโจมตีนะ เป็น damage วงกว้างนะครับ อันนี้ก็ พอเข้าใจง่ายๆแหละ ส่วน Talent 2นะครับ จะได้หลังจากที่ขึ้น E2 นะครับ ตัวละครที่ใช้กระสุนทุกตัวก็จะโจมตีแรงขึ้น 9%นะครับ และจะคูณ 2 ก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนั้นเป็นชาวลาเตลาโนนั่นเองนะครับ ถ้าคูณ 2 รวมกันก็ประมาณ 18% นะครับ ถ้าเป็นชาวลาเตลาโน skill แรกนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เมื่อ skill ติดจะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็หันไปโฟกัสที่ตัวบินเป็นหลักนะครับ คุณผู้ชมนะครับทำการอยู่ skill นี้ด้วยตัวเองนะครับ กระสุนทั้งหมดที่มีนะครับ จะสุ่มโจมตีมอนในระยะทันทีนะครับ skill นี้เป็น skill ที่ auto นะครับหลังจาก skill มันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ <laughs> พอมันยิงติดมันก็จะติดเลยนะครับ แล้วถ้าหากไปหยุดก็มันจะสุ่มยิงทันทีนะครับ ผลของ talent อะไรก็ยังอยู่นะ ส่วน skill 2นะครับขโมยความเร็วโจมตีของเพื่อนในระยะนะครับ จนกว่า skill จะสิ้นสุด หรือน้องจากสนามนะครับ และก็มอบโล่ให้เพื่อนคนนั้น และเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนะครับ โล่จะอยู่ได้ประมาณ 15 วินะครับ หลังจากที่ลองจับเวลาเล่นๆนะครับ เอ๊ะขโมยความเร็วโจมตีของเพื่อนในระยะเนี่ย จากที่ผมลองมาผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้ขโมยขนาดนั้นอ่ะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ส่วน skill 3นะครับ ก็จะ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ และเปลี่ยนการโจมตีมาเป็นฮิตละ 5 ครั้งนะครับ โดยแต่ละฮิตก็จะแรงตามพลังโจมตีนะครับ สกิลนี้จะมี summon วิเศษมาให้นะครับ ขอตั้งชื่อว่าเสาแดง เงื่อนไขสกิล ของสกิลนี้นะจะเกี่ยวกับเสาแดงเป็นหลักนะครับ ถ้าวางเสาแดงโดยที่ไม่มีตัวละครที่ติดเวลาลงนะครับ และทำการกดสกิลน้องจะยิงระเบิดใส่เสานะครับ เป็น damage วงกว้าง นั่นเอง แต่ ถ้าหากมีตัวละครที่รอเวลาลงนะครับ หรือติด cooldown ระหว่างลงเนี่ย เสาแดงจะจับเวลาคนที่มีเวลาลงนานที่สุดนะครับ และทำการแจก 6 SP มาให้ด้วยนะครับ ผม replay ดูสกิลแล้วเนี่ยสกิลระเบิดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้จะวางมาพร้อมกับตัวละครที่ติดเวลาลงมาด้วยนั่นแหละ และก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวละครไอ้เสาแดงเนี่ยมันไม่สามารถวางข้างบนได้นะครับ ผมรู้นะพวกคุณคิดอะไรอยู่
I'm about to go.
โดยรวมนะครับ ข้อดีของน้องเลยก็คือ เป็นตัว sup ที่จ่าย damage ได้ดีมากๆนะครับ สกิลไหนก็ แรงไปหมด เหมือนไปโกรธใครมา มีสกิลชุบไม่ให้เพื่อนทำ damage ต่ออีกนะครับ ถ้าน้องได้ไป combo กับตัวยืนพื้นเทพๆแบบ มวยนาหรือเซอร์เทอร์เนี่ยบอกเลยมันจะโคตรมันและโคตรสนุกเลยนะครับ เรื่อง damage เนี่ยเราแทบไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับน้อง พี่ครับพี่ครับ น้องมีข้อเสียไหมครับ ข้อเสียก็พอมีอยู่บ้างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือน้องจะเก่งที่สุดก็ต่อเมื่อได้ buff และเล่นกับเทวดาตัวอื่นๆนะครับ หรือคนที่มีกระสุน ทำให้น้องก็ไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นนะครับ และก็นะครับ ถ้าเจอตัว def หนาก็ยิงไม่เข้าเหมือนเดิม แต่ผมรู้สึกว่าข้อเสียน้องไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่า มอน def ธรรมดาไม่เยอะน้องก็กินเรียบนะครับ บางทีพวก elite น้องก็กินมาแล้ว ถามว่าควรเปิดไหม ถ้าคุณไม่ได้รักแก๊งเทวดามากขนาดนั้น แต่อยากได้ตัวใช้งานแบบเทพๆผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะครับ แต่ถ้าหากคุณรักเทวดาแล้วก็อยากได้ตัวใช้งานที่คุ้มมากๆ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หรือในกรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือ ไม่เปิดอะไม่ชอบก็สามารถข้ามได้เลยโดยแบบไม่ต้องคิดนะครับ แต่หลังจากนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตู้ข้างหน้ามันไม่ปราณีคนที่ไม่มีเพชรนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมได้เล่นน้องที่เซิร์ฟจีนนะครับ อีกไม่นาน จะเข้าเซิร์ฟ global ผมก็คงต้องเปิดเหมือนเดิมแหละ ตรงนี้ผมไม่ค่อยว่างมาทำคลิปหรือไลฟ์เลยนะครับ ที่ทุกคนดูอยู่ก็คือคลิป ที่ผมพยายามทำให้แฟนที่ชอบดู arknights ในช่องผมไม่มีให้มีอะไรดูนะครับ ไม่ก็รอให้พวกเขาหมดเพชรเฉยๆขอบคุณที่มาดูคลิปนี้จนจบครับ บางตัวผมไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมยังไม่ได้ปั้น แต่ถ้าผมชอบตัวไหนผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ ดูคลิปนี้มานานแล้วก็เอาภาพคำคมไปดูเพื่อให้ช่วยให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นนะผมขอบคุณครับ